สวัสดีทุกคน วันนี้ป้านัดเข้าป่าอีกแล้ว แต่ป่านี้ก็ ป้าดูในแผนที่อ่ะ มันบอกว่าเป็นสถานที่ตั้งแคมป์ ก็มีคนเดินไปทางเดิน แล้วก็มีสัญลักษณ์เห็นไหมสีเนี่ย ป้าเดินตามไอ้สีแดงๆเหลืองขาวเนี่ย ขาวแดงเนี่ย แต่ไม่ได้ไกลถนนนะ เพราะว่า ฝั่งโน้นอ่ะ ป้าเห็นได้ยินเสียงรถวิ่งอยู่ แต่ก็ <laughs> จะลองดูว่า เดินไปทะลุทางเนี้ย มันจะไปออกตรงไหน ถามว่าน่ากลัวไหมก็ไม่น่ากลัวนะ ไม่กลัวหลงเพราะว่ามีสัญลักษณ์ เห็นไหมเอ่ย เนี่ยมีอย่างนี้ตลอดแนวเลย แดงขาวเนี่ย ทะลุออกมาทุ่งนา ตรงนู้นเป็นทุ่งนา แล้วก็เนี่ย ตรงนี้มีบ้านคนอยู่ เดินวันนี้ไม่ค่อยกลัวนะ เพราะว่า ตั้ง GPS ไว้ <laughs> มันเขียนว่าที่ตั้งแคมป์ แล้วมันคือกระจกอะไรล่ะเนี่ย ใครเอาประตูหน้าต่างอะไรมาทิ้งตรงนี้เปล่าเนี่ย มาจากไหนแล้วเนี่ย ไม่ใช่ที่ทิ้งขยะ เขาเขียนว่าที่สำหรับตั้งแคมป์ ที่ป้าเดินทะลุออกมาเมื่อกี้ที่มันอยู่กลางป่านะ ตอนนี้ก็ ทะลุมาทุ่งนาแล้ว จะไปทางไหนต่อล่ะ ป้าจะลองเดินทะลุไปทางนู้น ข้ามทุ่งนาไปทางนู้นน่ะ เพราะป้าเห็นมีถนนอยู่ มันอาจจะไปทะลุถนนฝั่งนู้น หิมะท่วมรองเท้า เดิน เหยียบลงไปท่วมรองเท้าเลย แต่ว่ามันมีรอยเขาทำไว้อยู่เนี่ย เดี๋ยวจะเดินตามรอยเนี่ย อย่าบอกว่ารอยไปเข้าบ้านคนเนี่ย ฝั่งนู้นนะ หลังนู้นนะ ป้าได้ยินเสียงหมาเห่าเยอะเลย สงสัยจะเป็นที่เลี้ยงสัตว์ขายอ่ะ เพราะป้าดูในแผนที่มันมีอย่างนั้นนะ แต่ก็ยังไม่เคยเข้าไปนะ แต่ได้ยินเสียงหมาเห่าเต็มเลย เหมือนกับรอยม้าเดินมากกว่าเนี่ย ออกนอกรอยที่เขาทำไว้ไม่ได้นะ ใส่รองเท้าแค่ตาตุ่มมา หิมะท่วม หิมะเข้ารองเท้า ต้องเดินตามรอยเขา แต่ใกล้จะถึงถนนแล้วล่ะ ออกมาถึงถนนใหญ่แล้ว ถนนใหญ่เขาก็รถวิ่งสองคันนี่แทบจะได้จอดไว้คันหนึ่งกันนะ ถนนไม่ได้ใหญ่ แต่เป็นถนนเมน เดินลำบากเวลารถมาเนี่ยต้องหลบเขา กลัว ต้องยืนก่อนแอบมาอีกแล้ว แล้วเวลาเดินต้องเดินให้ถูกฝั่งด้วยนะ เดินไม่ถูกฝั่งเดี๋ยวเขาจอดรถบอกเลยนะ บ้านเนี้ย คันนี้คือใหญ่แท้เนี่ย ตลบตรงไหนล่ะ จะเห็นเราไหมเนี่ย <laughs> รถพ่วง คันเล็กพอว่านะ คันใหญ่แถมพ่วงด้วยนี่ อู้ เสียวแวบเลย เดินถนนก็จะประมาณเนี้ย เดินลำบาก เดินในป่าเหมือนว่าจะสะดวกกว่า แต่ก็กลัวอย่างว่าแล้วนะ กลัวไอ้ตัวเอลค์ ถ้าเกิดมันมาเรามองไม่เห็น ไม่ได้เอาแว่นสายตามาด้วยนะ จ๊ะเอ๋กันทำไงอะ เมื่อตะกี้ลื่นล้มไปหน่อยนึง เอาหัวเข่าลง <laughs> ไม่รู้จะเขียวเปล่า ต้องไปถึงบ้านก่อนที่จะเปิดดู เจ็บเลย ข้างซ้าย อุตส่าห์ระวังแล้วนะเนี่ย